Khanngern Channel
ซื้อของครบ500หรือ 1,000 บาท สามารถขึ้นรถได้เลย เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปขึ้นรถเลยนะคะ ไปกันเลย ขึ้นหัวขบวนเลย มาจุดตรงนี้ นี่แล้วเขาบอกว่านี่เป็นตามรอบเลยนะคะ สามารถขึ้นได้ตามรอบเลย ไป เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆขึ้นกันเลย ซื้อของครบ500เราสามารถมานั่งเล่นรถไฟได้ เดี๋ยวแม่จะพาไปชมข้างนอก อ่ะป๊าป๊าเปิดประตูดู เปิดประตู เปิดประตูนะคะ นี่นะคะ นำใบเสร็จมาแลกตรงนี้ เราก็สามารถขึ้นได้เลย สามารถขึ้นขบวนได้เลยนำใบเสร็จมาแลก ซื้อครบ500 บาทขึ้นไป เดี๋ยวเราจะพาน้องขันเงินชมเล่นกัน สนุกไหมครับ
สนุก
ครับ เดี๋ยวไปดูตอนที่รถออกเลยนะคะ รถไฟไปแล้วนะครับ รถไฟปูนปูน
นี่ตอนนี้ก็จะมีที่ไอเลยนะคะ
ไปแล้วรถไฟไปแล้ว ปูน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 ู
ใช่ ปูนป น
เข้ามาข้างในมาครับ
ชึบ
นี่ นั่งรถไฟเล่นหนึ่งรอบ
ใช่
ชมขบวน
หรือว่าใครบินแบบ5อันก็เล่น5
ใครมี5บินก็เล่น5รอบ
ใครมี 4 ก็4 3ก็
ซื้อขั้นต่ำบินละ 500บินละ500ขึ้นไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ว โบกี้นี้มีทั้งหมดสามที่นั่งเนาะ
สามที่นั่ง3สีด้วย
สามโบกี้เหรอ
แล้วก็3
หนึ่งขบวนสามโบกี้ เหรอ
แล้วก็3สีด้วยอันนี้สีเขียว
โบกี้แรกเป็นสีชมพู
ใช่
โบกี้ที่สองเป็นสีฟ้า
โอเคที่สองก็เป็นสีเขียวที่เรานั่งอยู่
โบกี้เป็นสีเขียว นี่แม่พาไปดูข้างห้างเนาะ
โอ้มีที่นอนด้วยใครอยากจะไปนอนไหม
เอา แอบเข้าไปเลยแอบเข้าไปเลยแอบเข้าไปเลย ปูนปูน ปูนป
ปู
น
นตึกตักตึกตักปูนปูน โอ้มีอะไรของกินด้วยใครจะไปแวะ
เมื่อกี้เรามากิน MK วันนี้มากิน
MK
MK ได้ อ่ะโชว์ให้เพื่อนดูได้เลย
ได้เป็นแบบ เป็น รูปบังเกิด
รูปวันเกิดนี่ไงร้าน
แล้วสามารถ
MK นี้เลยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็
K นี้เลย MK Restaurant
นี่แล้วก็สามารถเปิดปิดได้นี่
นะโชว์ข้างหน้าโชว์ข้างหน้าก่อนนี่โชว์ข้างหน้า ข้างหน้าเป็นแบบนี้
ข้างหลังก็
อ่ะเปิดมาใหม่เปิดมาใหม่
ข้างในแบบนี้ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะ
โชว์ข้างหน้านี่ครับ
นี่ ข้างหน้า
แล้วก็มีให้แบบเขียน อวยพรวันเกิด
ใช่แล้วก็มี
พร้อมมากับสติกเกอร์คอลเลคชันใหม่ปี 68
อ๋อ แม่คะไม่ใช่สติกเกอร์มันคือรอยต้องแกะตามรอยปะมันเป็นรอยปะ
อ๋อเป็นรอยปะ แบบว่าเอามาแปะใช่ไหม
ใช่
อ่ะเก็บครับเก็บครับ
จะไปไหนล่ะ เย้ ได้ดังสักที
นี่เดี๋ยวเราจะผ่านพี่บาร์บีคอนกัน
ค่ะ
นี่พี่บาร์บีคอน
นี่ดูพี่บาร์บีคอนสิ แทงซิพี่บาร์บีคอนกลายเป็นซันตาคลอสแล้วค่ะ
ใส่ชุดซานตาคลอสด้วย บาร์บีคอนซานต้า
ใช่ บาร์บีคอนซันตา นี่มีรองเท้าด้วย
ไหนรองเท้า
รองเท้าห้องเวอร์ที่คิดหมด
กินอิ่มเสร็จแล้วก็มา
ใช่
นั่งเล่น
มาก
รถไฟ หนึ่งรอบ
ใช่
ระหว่างเดินกับนั่งอันไหนเร็วกว่า
นั่ง
แม่ว่าเดิน เดินรอบหนึ่งน่าจะเร็วกว่านั่งรถไฟนะ
ก็ว่านะตกก็ว่านะ เดินอ่ะ เดิน
เดินไปเดินมาน่าจะเร็วกว่า
ใช่ พูดมีน้องขายหนังสือการ์ตูนด้วย
จ้า
ข้างในก็วิวสวย
ขันเงินจะนั่งกี่รอบ
นั่งให้ครบบินเลย
ให้ครบบินนั่ง5 รอบเลยฮะ
<laughs> อุ้ยตรงนี้ทำไมยุงนึงจังเลยอ่ะ
ระวังรถไฟ ระวังอย่าเอาหัวออกไปเยอะเดี๋ยวหัวชน
โอเค
นี่เราผ่านร้านตัดแว่นตา มือเก็บมือเก็บมือครับเก็บมือ
ว้าว
ช
เขากำลังวนอยู
มห้างข้างบน
่
ตรงนี้ก็เป็น play zone
ใช่
ตรงนี้เป็น play zone
ใช่
เดี๋ยวแม่จะ pan ให้ดู นี่ตรงนี้เป็น play zone สามารถมาเล่นได้ ไปแล้ว สำหรับเด็กเล็กเนาะ
ใช่สำหรับเด็กเล็ก
นี่ play zone สำหรับเด็กเล็กนะคะ
น่าจะประมาณ1 ขวบ 2 ขวบ 3 ขวบมั้ง
ประมาณถึง3 ขวบ1 ขวบถึง3 ขวบ
ใช่
ขันเงินเกินละ
ใช่
และแย่งน้องเล่น
หนูถึง7 ขวบอยู่ หนูจะแย่งน้องเล่นน่ะ
ร้านซูกิชิ
อู้อันนี้ร้านอะไรอ่ะ
ซูกิชิป่ะ
นี่อะไร โอ้เป็นร้านซูชิ
ซูกิชิ
เขาบอกว่าซีฟู้ดไม่อั้น
ซีฟู้ดไม่อั้นเหรอ
ใช่เขาบอกเมื่อกี้ ว้าวว้าว
happy ไหมครับ
happy happy happy
แค่นี้ happy วันนี้เรามานั่งรถไฟตรงกับวันเกิดป๊าป๊าเลยนะ
ใช่
พาป๊าป๊ามานั่งรถไฟ
ไหนดูหน้าหน่อยสิ
ดูหน้าครบวันเกิดนะ ดูหน้าฉลองวันเกิด
ครบรอบ
ครบรอบอายุ16
ใช่
ป๊าป๊าอายุ16อีกครั้ง
หน้าเด็กมากเลยเนาะใช่ไหม
หน้าเด็กมากเลยใช่ไหม
ใช่หน้าเด็กมากเลยเนาะ
น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องบ๊ายบายเลย
มีไดโนด้วย
มันมีของจุ่มด้วย
ไหนกล่องสุ่ม
นี่ไง
อ๋อเป็น
เขา
แล้วก็มีกาชาปอง
มา ใช่แค่ปอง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 
มีกาชาปองด้วย
ปอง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 
ใกล้จะครบรอบแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ผมว่าน้องผมอยากสุ่มกาชาปองด้วยอ่ะ
เดี๋ยวมาสุ่มกาชาปองต่อ
ใช่
ใช่ไหม กาชาปองต่ออีกหนึ่งรอบ
เมื่อกี้ผมได้ยินน้องว่าอยากเล่นเล่น
ครับ
ไม่ตก
นี่เราวนมาตรงโซน MK วนมาหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ จะชนรอบแล้ว
ใช่ แล้วก็ไป let's go โอ้โห วันนี้ร้านอะไรเนี่ย B2S
B2S
ใช่มัน B2S เลยนายโอลาเยมาอ่ะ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 ดูจุดไฟ ที่ไหนกว่านะ
มองไม่เห็นอ่ะ
โอลาเยมาอ่ะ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 มันจบไรที่เธอ กว่านะ เด็กนี่คือเด็กติดไลเออร์
เต้นไปด้วยบนรถไฟ
ใช่ แต่ยืนไม่ได้นะ
ทำไมยืนไม่ได้
ดูดิ แล้วก็ตกไหว
โอ้ยยืนได้หัวไม่ตก ยืนไม่ได้ โอ้ยยืนได้ยืนได้หัวไม่ติดถ้าแม่กับป๊ายืนไม่ได้
ประเทศไทยห่วง
ไม่เกิน140
เฮ้ยจะล้มแล้วว่าจะล้มแล้ว
Khanngern สูงเท่าไหร่130มากกว่าเนาะ
ใช่
130
ก็จะถึงโตตรง
Khanngern สูง120กว่า
เหรอ
เด็กสูงไม่เกิน130ยืนไม่ติดเพดาน
สูง
ใกล้จะครบรอบแล้วค่ะ
อุ้ยเราไม่ช้าว่ะ
ตอนนี้เราก็
อืม
จะ
ครบแล้ว
แต่ว่า
เปล่า
เราเหมาโบกี้เลยนะทุกโบกี้เนี่ย
ก็
รอบนี้เรานั่งคนเดียวเลย มีครอบครัวเราแค่ครอบครัวเดียวที่นั่ง มีครอบครัวเดียวนะคะที่นั่ง
ค่ะ
อีกสองที่ไม่มีคนนั่งเลยเราเหมา ขบวนเลย
เหมาเหรอ
เหมาขบวนเลยคน
จริงเหรอ
ครอบครัวเดียว
จริงไหม
ใช่
อย่าโกหกคนดูนะ
ครับ
<laughs> ถ้าเหมาแสดงว่าคนรวย แบบรวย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 แปะๆเลย
จะครบแล้ว
ใช่จะครบแล้ว อู้ครบแล้วมั้ง
หนึ่งรอบ10 นาทีพอดีเลย
ครบแล้วหรือเปล่าอ่ะ จะครบแล้วมั้ง
จะ10 นาทีแล้ว นี่ผ่านร้านไดโซ
อู้ มีกล่องจุ่มเยอะด้วย
ติดกับไดโซและ มิสเตอร์ DIY
อุ้ยน่ารัก
ครับ นี่รถไฟกำลังเลี้ยวแล้วน้องๆรถไฟกำลังจะเข้า
พี่
สถานีแล้
อุ้ยมีที่เล่นเกมด้วย
ว นี่อันนี้อะไรเนี่ย
เป็นที่เล่นเกม
เป็นแบบที่เล่นเกม ชั้นบน นี่เหมือน ยุคมัมมี่
ใช่
ยุคมัมมี่นะคะที่เซ็นทรัลศาลายาอ้าวเรามาถึง สถานีแล้วมิสเตอร์ DIY โอเคลงจากขบวนเลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปส่งกาชาต่อใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปเล่นของเล่นอย่างอื่นต่อ
โอเค มาเลยครับ
ครับ โอเคเดินไปเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่นะคะ